คนคลุก
นิพามันเลือดน้อย stamina น้อยไง
แต่มันดีเพราะมันเห็นผีใช่ป่ะ
เพิ่ม ใช่ใช่มันดีที่เห็นผี
เวลาเฟด คือมันไม่มีโอกาสโดนตีฟรีแน่ๆใช่ป่ะเวลาเล่นนิพาเฮีย
ไม่ถ้าสวดอยู่ก็โดนสวดอยู่มองหลังไม่ได้อะลงข้างล่างนะเปิดประตูให้ละ
ลงเลยมีป่ะที่สวด
ไม่ได้ดูอะวิ่งมาเลยจะไปเปิดประตูฝั่งนู้น
พูดดีๆระวังของเข้าตัวเออของเข้าตัวนุ้ยเจอ
เข้าทางไหนดีกว่าเฮ้ยมันอยู่ข้างบน
เออผีข้างบนข้างเออเบลเบล
โอ้ยอย่าทำหนู
เปิดประตูข้างล่างแล้ว
ที่ข้างล่างไม่มีที่สวดเหรอวะ
ไล่ตีใครอยู่อะ
ไอ้ก๊อฟ
ไปละ
เปิดเปิดเปิดนี่อยู่
ลากลากลากไปทางเราเกิดเลยก๊อฟ
<laughs>
มึงแฟดมันเหรอ
ไอผีอยู่ข้างบนอยู่กับกูข้างล่างกูแฟดมัน
เจอไอ้เบนซ์นั่นน่ะมึงเข้าไปอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหถามจริงไอ้เหี้ย
เจอไอ้เบนซ์เนี่ย ไอ้เบนซ์ก็
โอ้โหเอ
มันแทง
โวยวาย้
ยทำไมไอ้ก๊อฟมันถึงชอบลากมาเล่นฝั่งนี้วะอันนี้คือเป็นสิ่งที่กูสงสัยมากเลยทั้งๆที่จะน่าจะเล่นไปลากฝั่งนู้น
เลย มันมาเองมันมาเอง
กูบอกแล้ว
ไม่มึงก็มึงเดินเข้ามาไอ้ฝั่งมันก็ต้องมาอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย ทำไมมึงถึงไม่ลากไปเล่นฝั่งนู้น
เหี้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออมันชอบเล่นฝั่งนี้เหลือเกินไม่รู้เป็นอะไรนะเว้ยโคตรจะงงเลย
เฮ้ยอยู่แล้วอยู่กูตรงนี้เลย
ตื่นเต้นไงฝั่งนี้
เฮ้ยอยู่กูอยู่กูตรงนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่ เอ้าตรงกลางไม่มีเครื่องเหรอวะ พี่อยากไปหยิบมาดิ
ตรงกลางมีเครื่องนะกลางล่างอะ แล้วก็ตรงนี้มีเครื่องเนี่ย
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ข้างล่าง
โอ้ย โอ้ยกูมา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 สิ
มี perk อะไรบ้างพี่มี perk อะไรบ้าง
ตันให้หน่อยตันให้หน่อย
ไปได้ไอ้เหี้ยเจอกัน
เด็กแล้ว
ได้หนึ่งเครื่องละ
โอเค
มันมาไล่กู
นี่ไง
กูลากไปเล่นฝั่งนู้นแล้วไอ้เหี้ย ไล่มานะอยู่ฝั่งนี้เนี่ย
ได้ดับเบิล
โทรศัพท์มา
โอเคเห็นละ
ยืนยืนทำไมวะ
อยู่กับกู
รอ skill
อยู่นี้กับกู
อยู่กูข้างล่างตรงยุคเด็กเลย อุ๊ยอ๋อ กูรู้แล้ว perk อะไร
เบิร์กพัง ไปละ
เจ็ดสิบแปดชั่วโมงไปดิครับ
โทษโทษโทษ
มีใครปั่นอยู่บ้านตรงกลางล่าง
มีมาปะ
มีมีมี
มีสองเลยสองเลยปั่นอยู่สอง
มึงขึ้นข้างบนได้ปะ
ไกล ไปหาคนปั่นแล้วมั้ง ก็ยังอยู่กับกูยังอยู่กับกูโอ้โหเปิดเกาะ
เดี๋ยวปั่นให้
เฮ้ยของไม่มีใครขึ้นเลยเหรอวะ
โอ้โหโอ้โหเจ็บแล้ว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  ไปไหนไม่รู้นะล่าสุดอยู่ข้างบนอ่ะ
ไล่ปอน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 อยู่ข้างล่างกลาง
เดี๋ยวลากไปที่อื่นให้ลากไปที่อื่น
เอ้าของไม่มีคนใส่เลยเหรอ
ตรงนี้ขาดทูบตะปูกูวางไว้ให้แล้ว
นี่นี่กูกูเจอกูเจอกล่องทอง
ไล่ใครอ่ะ
อยู่นี่โดดลงอุ๊ยโอ้โฮเอาปิงตี
มันอยู่นี่
ตรงไหนต้องการทูบโอเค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 ตรงไหนนะเอาใหม่ดิอ๋อ
ตรงนี้ขาดทูบวางตะปูไว้ให้แล้ว
เอา
อ๋ออยู่
ข้างบน
ใหม่
กับกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
กลางกับบันได
กลับมาหากูอีกแล้วถามจริงอุ้ยเหี้ยโหดังหน้าปากซอยแสบแสบอยู่ตรงทุกจุกเด้งนะ
ออกท่อตีได้เลยมันเมื่อกี้มันเฟดไงมันเฟดมารอตี
เปลี่ยนคน น่าเปลี่ยนคนตีไปเรื่อย
กูมีทูบอะตรงไหนขาดตะปูนะ
เฟดเฟด
ตรงนี้กำลังใส่ชุดหนึ่ง
ตามใครปะอยู่กับกู
ไม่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 
เอ้าไอ้เหี้ยโดนดึงขา
กูมา ไอ้ก๊อฟจะตายอะมั้งน่ะ
ยังยังยังได้อยู่ได้อยู่
ข้างล่างมีเลือดอะฮิวไปยังอะตรงฝั่งจุกเด็กอะ
ใช่
มันอยู่ข้างบน
นั่นแหละข้างล่างอะมีมีเลือด
เออเออเออ
ไอ้เหี้ยปั่น
หากล่องทองไม่เจอว่ะ
ตามกูอยู่ตามกูอยู่มันน่าจะอยู่กลางบนแล้วนะตอนนี้กับกูอะ
อยู่กับกู
โอเค
กูสวดอยู่ที่ก๊อฟมาหากูได้
โอเคเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
มาดิหนู
มันเอาไม่เป็นคนอ่ะทีนี้คนแม่งจะไม่ตาย
ใช้ยาไปยังไงก๊อฟ
โอ้โหไอสัตว์กูโดนฟรีไปทีหนึ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง
ใช้ยาไปยัง
ยัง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 
กูคุยกับใคร โอเค
ก๊อฟวิ่งไปก๊อฟก๊อฟไปก๊อฟ
กูใช้ไปแล้วอย่า
โอเคเดี๋ยวหาเองกูอยู่ตรงเนี้ยเปิดกล่องอยู่
มันโซนใช่ไหมเนี่ยมันแบบ
ใช่ใช่ไปที่เครื่องนะไม่เอากูนะเครื่องบนน่ะ
รับโทรศัพท์แล้ว
แค่เดินไปกลางกลับมากลับมาที่เครื่องกลับมาที่เครื่องหากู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 
สวดตรงกลางได้ไหมเนี่ยเลือดก็ไม่เต็มทำไมตอนช่วยสวดเหมือนไม่ได้ปั่นไวขึ้นเลยนิดนิดเดียวแยกปั่นดีสุด
เยี่ยมีแต่ยัน ทิ้งบอกนะพี่เอกกูเจ็บ
ไม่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 อยู่อยู่กูอยู่กู
สวดอยู่ตรงจุกเด็กอะจะมาปะเนี่ย
เออยาวเลยไม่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 อยู่นี่
กูสวดกลางล่างนะ
ยาวเลยกูเล่นได้ยาวเลย
โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เหี้ยเปิดพังประตู
ใช่ใช่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กูเก้าเก้ากูเก้าเก้าแล้วนะกลางล่างอ่ะ
โอเคโอเค
ตรงนี้เก้าเก้าเหมือนกันฝั่งจุกเด็กอะ
น่าโหทำไมมันดึงเท้าปะ
วาร์ปว่ะ
อาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี
ไม่เอากูนะไม่เอากูแล้ว
เอ้า
โย
เอ้า
บริษัท
เอ้ากูเดินติดอะไรอ่ะเซิร์ฟอย่างวาร์ปเลย
เอาไอ้เหี้ยไป
เอ้ย
อะไร
กูเดินเข้าตรงนี้ไม่ได้
เอากลัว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 กู
ปอนช่วยหายาหน่อยปอน
เฮ้ย
ยาวเลยตรงนี้
อ่าอ่าอ่า
เอ้า
แล้วโทรศัพท์จะเห็นผีตอนเฟด
พี่พี่พี่มามามารีบปั่นได้ปะ
จะมันจะดีเหรอ
เฮ้ยกูจะกูจะตายนะกูจะ
เอ้ยพี่
ไม่
ตายนะ
ได้ยาพี่ได้ยา
กำแพงที่มองไม่เห็น
โอเคโอเคได้ได้
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยตรงไหนตรงบันไดปะ
เฮ้ยตรงบันไดกลางมันมาช่วยแทงหน่อยคนนึง
กลางล่างเหรอ
เออนี่นี่มันแทงแล้วแทงแล้ว
ใช่ใช่ ทำไมหน้ากูหมดว่ะ
โอ้ยชิบหายแล้ว
สวดได้ปะกลางตรงกลางอ่ะ
ตายแล้วกูตายแล้วไม่ทันแล้ว
ตรงกลางเหรอกลางล่างมันเต็มเก้าเก้าแล้ว
มันไปมันไปไปที่สวดปอนไปที่สวดเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ไปไปสู่ข้างในหน่อยไกลบน
หยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
เฮ้ยผมก็จะตายว่ะ จะไปแทง
บันไดเสร็จยังอ่ะบันไดอ่ะ
ชุบอยู่ชุบอยู่
จะไปแทงให้ ไปละทิ้ง
น่าจะกลับมาหากูวะ
อุ้ยอยู่กับกู
อืม
สวดได้ปะอ๋อมันไม่ไม่ได้แล้วต้องขึ้นอันใหม่แล้วแหละต้องขึ้นอีกอันนึงอ่ะ
กลางล่างกลางล่าง นี่ไงขึ้นครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วเหรอตรงไหนที่ไม่ได้สวดวะ
ขึ้นครบแล้ว
เอ้ยมันไปมันไล่ก๊อปไปกูมาสวดนะกูมาสวดตรงบันไดนะ
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
บันไดเท่าไหร่ปอนเมื่อกี้
อืมไม่รู้อะ
โหเพิ่งขึ้นเลยนี่หว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เครื่องไหน
อยู่กับกูจุกเด็ก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
เอ็นวียังไม่นอนอีกเหรอ
ทิ้งบอกนะอยู่ตรงบันได
อิติปิโสภะคะวะ
มันไปแล้วกลางล่าง
โตวิชชาจารณสัมปันโน
กูไปสวดตรงนู้นดีกว่าวะ
เฮ้ยไล่ผมไล่ผม
ไล่ตรงไหนปอนตรงไหน mark mark mark
เชื่อผมจะตายผมไม่สามารถโดด
พี่เอกนะ
ไม่โดดผมโดดไม่ได้ผมโดดไม่ได้
โอเค ตรงนั้นเท่าไหร่ที่ปอนสวดอะ
อยู่กับกู
ไม่ไม่ตายตายตาย
เอ้า
อ่ะ
ตรงนั้นห้าสิบ
ห้าสิบโอเคมีคนรอชุบปะกูสวดให้
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขึ้นไปชุบให้เดี๋ยวกูขึ้นไปชุบให้
ได้ได้ได้แยกแยกไปแยกแยกปั่นข้างบนข้างบนข้างบน
บอลบอลตายล่างข้างบนอ่ะข้างบนใช่ป่ะ
ข้างบนพี่กูต้องไปแล้วเพราะว่า
แยกแยกปั่น
พุทธายามพัฒนาภะกสัจจะ
เฟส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 
เพทวะปิสาเจวะ อาลวก
ไปมาหากูมาหากูมาหากูอุ้ยเหี้ยมันดึงขากูวะ
คันธาวุต ทิวะสัพเพยขา
ก๊อฟชุบได้ปะ
ปลายันติสุภคสัตวะ
อุ้ยโอ้โห มันอยู่กับพี่เอกพี่เอกไปก่อนพี่เอกไปก่อน
วชิราวุธังเวสุวรรณวัค
เออจูเด็กไปชูได้ไหม
คทาวุธังอาลวะ
เหี้ยดึงขากูเฉยเลย
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ห้าสิบหกสิบแล้ว
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นปั่นเลย
ยมนัสสะ
ปั่นเลย
ปั่นก่อนปั่นก่อนปั่นไป
นายยาวุธัง
มันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้
อิเมทิวาสัพเพยขาปลายันติ พุทธายมพัฒนะ
โอเค
ตามกูตามกู
กูสวดแตก เออ
โอเคโอเคได้ได้ได้
อยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้หกสิบแล้ว
อาลวกทายปุญญาสัก
เออกูจะแตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพึ่งยังไม่
ข
พี่เอกทิ้งดิพี่ทิ้งดิพี่เอกทิ้งดิ
เจ็บเลย
ขาปยายัน
ไม่ไม่ไม่กูเล่นได้กูเล่นได้กูเล่นได้
โอเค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 
เวสุวรรณ
อุ้ยเหี้ยทะลุมาเลย
เดี๋ยวช่วยไอเบนซ์ปั่น
พุทธัง
ไหวป่ะพี่
อารยวกัสสะ
แปดสิบแล้วแปดสิบแล้วเดี๋ยวไล่ติดให้ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟไปไล่ติดเลยก็ได้นะก๊อฟ
กูจะแตกกูกูจะแตกก๊อฟก๊อฟไล่ติดให้กูหน่อยกูจะแตก
ไล่ติดกูไล่ติดกูไล่ติดเออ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 
อิอิเมทิวาสัพเพยขายะละปตินะโมพุทธายามภาสสะ
เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่เครื่องนี้
สัพเพทวปิสาเจวะอา
โอ้โหเหี้ย
อือหือทะลุมาเลย
กูไกล
ฝั่งจุกเด็กอันนึงฝั่งจุกเด็กมึงไปติดฝั่งจุกเด็กก็ได้
ไกลนะ
สวะ
กำลังวิ่งไปอยู่กำลังวิ่งไปอยู่
เพยขาปยายันติ
อือหือ
กูแตกแล้วนะ
วชิราวุธัง
กูแตกแล้วนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นะนะ
กูจะแตกบอกแล้วกูจะแตก
จะเสร็จแล้ว
พี่ก็บอกกูจะไปอันนั้น เมื่อกี้กูไปแฟด
แตกปะน่ะ
ติดทันปะ
กูไปแฟด
ใกล้แล้วเร็ว
ติดทันปะ
กูไปแฟดกูไป
มาติดอยู่กูมาติดแล้วตรงกลางล่างอ่ะไอ้ก๊อฟติดตรงไหนให้หน่อยก๊อฟ
กูแตกแล้วกูแตกแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
อะไร
เมื่อกี้ให้กูไปอันนั้นซะก็ดี
ไล่กูไล่กูไล่กู
กูกำลังวิ่งกูกำลังวิ่งกูกำลังวิ่ง
กลับไปกลับไปกลับไปไอ้ก๊อฟมันกลับไป
ตู้อะไรเล่นกับมันไม่ได้เลยนะเว้ยมันมี perk พังเนี่ย
ตีกูตีกู
อืม ออกมาตีเลย
เจอก๊อฟเจอก๊อฟ
กูกำลังไปชุบ
ยืนอะไรวะ บอดอยู่ข้างบนนี้ ไม่ตีอะไรแบบ
ชุบอยู่ ชุบแล้ว
เฮ้ยขอบคุณครับ
นี่ไอ้เหี้ย
ไอ้ก๊อฟเล่นอยู่ไหนอะ
เล่นลิ้นอยู่
รับโทรศัพท์แล้ว
มันฆ่ามันได้มันเนี่ย
ใช่มีกดไอ้นี่แล้วกดทะลุเดินทะลุ
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มีประคำแค่สองวะจะฆ่าได้ปะวะเนี่ย
ตามกูมาอยู่
ตอนเจ็บด้วย
มีสอง
อืมปอนเจ็บด้วยไอ้ก๊อฟก็เจ็บไอ้ก๊อฟโดนกี่ทีตายน่ะ
เดียวตายแล้ว
ทีเดียวทีเดียว
อันนี้สาม มีอันหนึ่งสามอ่ะไหนวะไอ้สัตว์เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ เฮียอะไรเต็มหมดเลยเนี่ย
มันแซ่บมันแซ่บ
ออกได้นะถ้าฆ่าไม่ได้อะออก
อยู่ในนั้น
เพราะยาพวกมึงไม่ไม่ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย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  ไปละ
ไอ้สัตว์อันตีมาหากูเฉย กูเข้าตู้ให้ต่อยเลยอะ
เปิดกูไม่ได้ไอ้ก๊อฟยา
ต่อย โอ้ไอ้เหี้ย
ตายอย่างวะน่ะ
ยังยังยัง
มันโดนไปกี่หมัดแล้วอะ
สองสองสอง
เฟสหนึ่งเฟส เฟสหนึ่ง
ไล่ไล่พี่ปอนไล่พี่ไล่พี่ ไล่พี่ไล่พี่ไล่พี่ ทิ้งทิ้งทิ้งกลับไปกลับไป
เฟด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 
กลับไปกลับไปกลับไป
ไปละ
ต้องกระโดด
อืม เอ้ยชิบหาย
เอ้าปอน โอเค กำลังไปชุบ
เบนเบนมึงเอามาชุบเอามาชุบได้นะ
มันรอเฟดมาทุ่มเปล่า
โอเค
แย่แล้ว เฮ้ยเหี้ยตีไม่โดน บอลโดดไม่ได้เหรอ
เฝ้าเฝ้า
ไม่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 เฝ้าวิญญาณเฝ้าวิญญาณ
เฝ้าเฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
ไม่น่าเลยวะ คือเมื่อกี้มองไม่เห็นจุกเด็กอะ
ไล่พี่ไล่พี่
กลับกลับ
แป๊บนึง
กลับ
ไปวิญญาณอีกแล้ว
เฟดเฟดเฟดกลับเฟดกลับไปวิญญาณ
ทำไมรอบนี้มันตึงวะ
ก็โกไอ้เหี้ยพี่เอกให้กูลงมาช่วยตอนนั้นก็จบแล้ว
ตอนไหน
ก็กูที่บอกเดี๋ยวกูไปช่วยแล้วพี่เอกบอกกูถือจุกเองกูไหว
เอาก็มันมึงอยู่ไหนตอนที่มึงบอกอะ
กูอยู่ใกล้ๆ
กลับไปแล้วนะปอนมันกลับไปแล้วนะปอน
ใกล้เลยเมื่อกี้เลย
มาแล้วตอนตาย
ยังเฮ้ยโดดตายตายปะเนี่ย
ตัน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 
โอ้โห
ตาย
เฟดไม่ได้เฟดไม่ได้เฟดไม่ได้ชุบได้อยู่
ปอนตายปอนโดดไปตาย
มันอีกนิดนึง ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ออกไม่ได้ดิ
ออกไม่ได้ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟมันไม่ตาย
อย่าคิดว่าเข้มทีหลังต้องให้กูไปช่วย
ได้ได้
ไอ้เหี้ยกูตายกูล้มทีเดียวกูตายเลย ไอ้สัตว์
บอลโลอ่ะ
เฮ้ยมา save the best
<chuckles>
ค่าลุงเอกกี่บิตไม่ต้อง
เราขึ้นเราขึ้นเราขึ้น
ไม่แล้วทำไมพี่เอกถึงไม่ทิ้งวิญญาณน่ะ
เครื่อง ครับ กูเล่นอยู่แล้วมันตามมามันจะเข้า
ไม่รู้ เออ
อืมใช่
วิญญาณ
พี่เอกต้องไม่พี่เอกต้องไม่ต้องต้องต้องทิ้งเว้ย
พี่เอกต้องทิ้งเพราะพี่เอก
ก็ให้มันเฝ้าไปก่อนก็ได้มันยังไม่ตายพี่เอกต้องทิ้งพี่เอกถือไปไม่ได้ไม่งั้นก็ไล่พี่ฟรีอ่ะ
ตาย
พี่เอกต้องทิ้งให้มันเฝ้าไปเลย
ขอค่าได้เปล่า สองร้อยได้เปล่าไอ้สัตว์